สวัสดีครับ วันนี้ก็ พามาดูดอกมะยงชิดนะครับ เริ่มบานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ติด หลายรุ่นนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นแรก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่2นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ากระทบหนาวอีกก็จะมีรุ่นที่3ออกมาอีกนะครับเนาะ ตอนนี้ดอกก็เริ่มออกช่อออกดอกแล้วเนาะ นะครับ อันนี้เป็น มะยงชิดนะครับเนาะ ก็ยัง ออกดอกไม่หมดนะครับเนาะ บางช่อก็ยัง ไม่ออกเลยนี่นะครับ อันนี้ที่แตกใบอ่อนเนาะ ถ้าแตกใบอ่อนก็จะออกช้าหน่อย อันไหนที่เขาไม่ได้แตกใบอ่อนเขาก็จะออก ช่อออกดอกได้ไวนะครับเนาะ ครับ ก็ เดี๋ยวปีนี้คงจะได้มาดู ห่อมะยงชิดนะครับเนาะ อันนี้เป็นมะปรางหวานนะครับมะปรางหวานลูกกลมเนาะเป็นลูกกลม ก็ ปีนี้ก็ออกดอก หลายอยู่นะครับเนาะ พื้นที่ บ้านสวนเล็กๆนะครับเนาะก็แบ่งมาปลูก ทำสวนมะยงชิดมะปรางหวานด้วยนะครับเนาะปลูกสนุกสนานเล่นๆไป <laughs> พอมีความสุขนะครับเนาะ ออกดอกหมดแล้วนะครับ ครับนี่ก็เป็นมะปรางหวานลูกใหญ่เนาะนี่ก็ ลูกนี้เป็นต้นนี้เป็นต้นโปรดเลยนะครับเนาะปลูกมา ก็อันนี้จะเป็นรุ่นที่สองนะครับเนาะ รุ่นที่สอง รุ่นแรกก็ ออก เยอะอยู่นะครับเนาะรุ่นสองก็ ออก ทยอยออกน้อยนะครับเนาะ แต่ก็รุ่นสองก็พอมีนะครับ รุ่นสองยังพอปิ่มๆอยู่นะครับเนาะ รุ่นเนี้ยน่าจะถึง เดือนเมษา อาจจะถึงเมษาอยู่ แต่ถึงก็น้อยอ่ะรุ่นที่สองถึงเมษาก็น้อยนะครับเนาะ ก็ออกทุกต้นนะครับเนาะออกทุกต้น นะครับก็เป็นเสียงจาก ธรรมชาตินะครับมีเสียงไก่ขันมีเสียงนกร้อง นะครับ ก็มีความสุขนะครับกับบ้านสวนเนาะ ต้นนี้ก็ออก เยอะเหมือนกันนะครับดอกเดี๋ยวมาดูอีกทีว่า เขาจะติดลูก หลายไหม นะครับอันนี้ก็ ทุกต้นเลยดอกทุกต้นนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวนมะยงชิดนะครับ น้อยๆนะครับผมเนาะ แล้วก็ มังคุดปีนี้ก็ รู้สึกใบ สะสมอาหารได้ดีอยู่นะครับเนาะ ดูแลได้ดีอยู่เดี๋ยวเขาก็จะออกนะครับเดี๋ยวเขาจะออกไล่ๆกันกับมะยงชิดนี่แหละ นะครับเนาะ แต่เขาจะ ได้ทานลูก ช้ากว่ามะยงชิดหน่อยมะยงชิดหมดเขาก็จะได้กินมังคุดต่อนะครับเนาะ นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับชอบกดไลค์ใช้กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชนบทบ้านเมียด้วยนะครับผมเนาะวันนี้มาอัปเดต มา สวนมะยงชิดน้อยๆนะครับคุณสมายเรียกกินกาแฟแล้วนะครับ เชิญทุกท่านนะครับรับ ทานกาแฟร่วมกันครับผมนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ ฝากชมคลิปด้วยนะครับบ๊ายบายแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม